สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ในช่วง DEFTV มีสาระ เย่คลิปนี้สนับสนุนโดย ผู้ใหญ่ใจดีที่จะไม่มีเข้ามาเลย โอเค ก็ต้องขอกราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ในวันนี้เนี่ย ผมมีสัตว์ตัวหนึ่งที่จะมานำเสนอทุกคนทุกท่านให้ฟังกันนะฮะ ก็คือสัตว์ตัวนี้เนี่ย มีลักษณะคล้ายจระเข้ ซึ่งมันได้ชื่อว่า ปลาอัลลิเกเตอร์นะฮะ ซึ่งปลาอัลลิเกเตอร์นี้หลายๆคนก็อาจจะรู้จักในนามว่า ปลาจระเข้นั่นเองนะฮะผม ป่ะ จะเป็นยังไงนะหรอ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย let's go ก่อนอื่นเลยนะฮะ เรามาทำความรู้จักกับปลาอัลลิเกเตอร์กันก่อนนะครับ ปลาอัลลิเกเตอร์เนี่ยมันเป็นปลาในตระกูลปลาปริญญานะครับผม มันไม่ทำร้ายคนนะครับ มันมีลักษณะเนี่ยตัวกลมยาวเรียว ส่วนหัวเนี่ยจะเล็กแต่ปากยาวนะฮะ ตัวคล้ายจระเข้ โคนหางด้านบนจะยาวกว่าโคนหางด้านล่าง อย่างเห็นได้ชัด แผ่นหลังจะกลมแข็งแรง มีเกล็ดที่แข็งสาก ปกคลุมลำตัว เป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ปลาอัลลิเกเตอร์ค่อนข้างรักสงบนะครับ ไม่ก้าวร้าว สามารถเลี้ยงร่วมกับปลาอื่นๆได้ ที่ขนาดตัวเท่ากัน และก็ชนิดเดียวกันได้นะฮะ มันชอบอยู่รวมกันเป็นฝูงนะครับ ในการกินเหยื่อของมันเนี่ย ปลาชนิดนี้มักจะอยู่เป็นฝูง และลอยตัวขึ้นผิวน้ำเพื่อรอให้เหยื่อว่ายน้ำเข้ามา จากนั้นมันก็จะได้งับ งับ เรียบร้อย ตาย แดก พูดไปคร่าวๆแล้ว เดี๋ยวเรามาดูคลิปก่อนเลยดีกว่านะครับ ว่ามันจะมีตัวใหญ่และการกินอาหารที่แบบน่าสะพรึงกลัวแค่ไหนนะครับผม เดี๋ยวเรารับชมกันเลย let's go โอเค คลิปนี้เป็นคลิปของฝรั่งนะ ตอนนี้เขาน่าจะตกเอ่อปลาจระเข้ได้นะครับผม เฮ้ย โห มันน่าจะแรงเยอะมากนะฮะ มาแล้วครับ มาแล้ว อืม มันน่าจะแข็งแรง
Whoa, guy.
โห ตัวนี้น่าจะใหญ่พอสมควรนะครับผม มาแล้ว เฮ้ย โห
Uh, whatever you.
โอ้ ตัวใหญ่ ตัวยังใหญ่อ่ะ โห ตัวยังใหญ่อะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราดูว่าจะได้หรือเปล่า หรือมันจะขาดไหมเนี่ย
Yeah, it is.
อืม
Come on.
Come on โอเคฮะ มาแล้วฮะ ตอนนี้เราที่ฝรั่งเราได้ทำการคล้องนะฮะ ก็จะได้ลากขึ้นมาบนฝั่งหรือเปล่า เฮ้ย ได้แล้ว โอเค เอาขึ้นมาเลย ได้เลย ได้เลย โอ้โห ตัวยังใหญ่อ่ะ
Careful, Henry. Don't grab that, man. It's gonna break.
ว้าว ออกมาแล้วเฮ้ย
It's gonna.
เอ้า โห ได้ทั้งสองตัวว่ะ
All right, let her go. Let her go.
โอ้โห ว้าว ตัวใหญ่เกิน ถือไว้น้องชาย โอ้โหฮะดูฮะ โอ้โห สองตัวเลย
About six feet. One that Henry got, and then
เฮ้ ย เอ้า มันไม่หนีเหรอวะ ตัวยังใหญ่อะครับ ดูดิ
literally hooked them both.
โอ้โห ดูลักษณะปากมันจะยาวนะครับ หัวเล็กตอนนี้นะพี่ฝรั่งเขาก็ได้ทำการ
Look how many I got. I got five big Gambusia minnows, perfect food for the
จับ ปลา น่าจะเป็นปลาหางนกยุงท้องเป่งด้วย เขาได้เอาปลาหางนกยุงใส่ขวดไว้
Well, we got enough minnows, time to feed the
เออตอน นี้เนี่ยผมจะเอาปลาหางนกยุงไปให้อัลลิเกเตอร์นะ
Look how pretty Brazos has gotten.
โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านแล้วนะครับ
Here I am with the minnows, and it is feeding time.
เออเราจะทำการ เทลงไปให้ปลาปริญญาอีก เอ้ย ปลาปริญญา
Let's dump them in.
อ๋อเทลงไปเลย
Here we go.
โอ้ เข้าไป เลย
Brazos is hunting this one. Look at this.
โอ้โหท้องเป่งเลยดูดิ ดูนะฮะ งับ งับ ยังฮะ
And he is going after him.
ไล่ละไล่ละ อุ้ย โอ้โหพลาดฮะ
Oh, he is though.
อือหือ
Oh, look, Trinity got one.
เอ้ย โอ้โห เรียบร้อยครับ ตรงนี้ โอ้โห
There we go. Trinity got one.
อิ่มทั้งวันไหม อุ้ยเรียบร้อย
Oh, Brazos got one.
โอ้โห เอ้ย อยาก เลี้ยง ว่ะ
Brazos got a big one.
อยากเลี้ยงฮะ
Look at Brazos. He got it by the tail, and now he's kind of turning it head first.
อืม
There we go. Down the hatch. That was really cool.
มันกินเหมือนจระเข้เลยนะครับ
There's a minnow floating right here.
ว้าว มันน่าจะอิ่มแล้วนะพี่
Feed it to Trinity. Come on, Trinity.
งับไหม จะงับไหม เออ งับ งับ
There you go.
เออ เดี๋ยวนะ
Wow. I don't want to get near you.
เฮ้ย เฮ้ย มันฆ่าปลามาจากไหนวะ
Okay.
ตัวยังใหญ่อะ ไปเร็ว ไปเร็ว โห นี่ตัวยังใหญ่อะ ดูดิ ตัวเท่าคนเลยฮะ พี่ อูลายยังสวยอะ
My view is the animated car itself. It is big enough.
เฮ้ย โห ยังใหญ่อะ ดูดิ ตัว ตัวเท่าคนเลยเว้ย
Sticky yellow
เฮ้ย
without persecution.
เฮ้ย
Maybe then we'll get to see those filthy
ส่วนมากปลาอัลลิเกเตอร์มันก็จะคล้ายๆกับจระเข้นะครับผม โอเค เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้นะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ถ้าใครที่อยากจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมจะไม่เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้บายจ้า จุ๊บ Let's go.